สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ ในซีซั่น หก PTR คลิปนี้เป็น Sorceror กับสกิล Lightning Spear เพิ่มด้วยสกิลใหม่ Familiar นะครับ บอกเลยว่าโหดยิ่งกว่าซีซั่น ห้าซะอีก มาดูการต่อสู้กับ ลิลิธ นะครับ ตอนนี้บอสเลือดหมดแล้วครับ พูดเข้ารายการก็เกือบจะชนะบอสแล้ว เดี๋ยวลิลิธกระโดดออกมาอีกทีนึงเราก็ชนะแล้วครับ นั่น ง่ายดายมากๆ เดี๋ยวมาดูการต่อสู้ในเฟสที่สองกันนะ บอสใกล้จะมาแล้วครับ เปลี่ยนถุงมือก่อนไปใช้ Fist of Fate เปิดฉากมาเจอเราระดมยิงเข้าไป บอส stagger และ เอช พี ก็หมดหลอดแล้ว อะไรจะโหดขนาดนี้ และบอสก็ล้มลงเป็นครั้งที่สองแล้ว เห็นเลขคลิกเมื่อกี้ไหมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ตอนนี้บอสล้มเป็นครั้งที่สามแล้ว ชัยชนะอยู่ในกำมือเราแล้วครับ นิดเดียวเท่านั้น เข้าสู่ศึกสุดท้ายมาตัดสินกันเลย ชนะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และ aspect ที่ใช้กันนะครับ เริ่มต้นที่ส่วนหมวกเป็นหมวก Harley Quinn Crest เช่นเคย เน้น Cooldown Reduction ตอนตีบวกเอาลง Cooldown Reduction แค่ สอง ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าในซีซั่น หก นี้เรามี Passive ช่วยลด Cooldown โดยเฉพาะเลย ที่เสื้อเป็นไอเทม Unique Raiment of the Infinite อันนี้เราเน้นค่า Glass Cannon นะครับ ทำให้เราโจมตีแรงขึ้น แต่เราก็จะบาดเจ็บแรงขึ้นเช่นกัน ตอนที่เราใช้สกิล Teleport เราจะรวบศัตรูที่อยู่ปลายทางมารวมกัน และทำให้ศัตรูติด stun นาน สาม วินาที ถุงมือ Unique Fist of Fate อันนี้ใช้เฉพาะตอนที่สู้กับ Lilith เท่านั้น เพราะว่าตอนขึ้นเฟส สอง เราต้อง Stagger Boss นะครับ ปกติผมจะใช้ถุงมืออันนี้ เป็นถุงมือ Unique ใหม่ Sight Bindings เมื่อเราใช้สกิล Familiar เราจะเรียก Familiar ออกมาทีเดียว สาม ตัว ไฟน้ำแข็งและสายฟ้า ซึ่งจะไป combo กับ passive หลาย ๆ ตัวใน build นี้ครับ กางเกงใช้ Snowveil Aspect เมื่อเราใช้สกิล Ice Armor จะเข้าสถานะ Unstoppable และได้ Damage Reduction ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน ห้าจุดห้า วินาที รองเท้า Unique Isus Heirloom เราจะได้โอกาสโจมตีติด Critical เพิ่มขึ้นเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส Movement Speed ตอนตีบวกก็เอาให้ได้ Critical Strike Damage อย่างน้อยสัก สอง ครั้งนะครับ อาวุธเป็นไม้เท้า สอง มือ ใช้ Aspect of Splintering Energy เมื่อ Lightning Spear โจมตีเป็น Critical จะปล่อยสายฟ้าโจมตีรอบตัว และกระเด้งไปโดนศัตรูอีก ห้า ตัวด้วย ตอนตีบวกเอาให้ได้ Chance for Second Lightning Spear when cast นะครับ ถ้ามีโอกาสตรงนี้เยอะเท่าไหร่ ตอนที่เราใช้ Lightning Spear ก็จะปล่อยสายฟ้าออกมาได้มากขึ้น อีกอันหนึ่งก็เอาเป็น Critical Strike Damage เนื่องจากความแรงของ Aspect ตัวนี้จะเพิ่มตามค่า Critical Strike Damage ครับ สร้อย Unique Fractured Winter Glass เมื่อ Frozen Orb ระเบิด จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง Conjuration ขึ้นมาแบบสุ่ม และ Conjuration จะมีโอกาส Lucky Hit เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตี จะสามารถยิง Frozen Orb ออกมาได้ด้วย ตอนตีบวกก็เอาให้ได้ Rank of Conjuration Mastery นะครับ ส่วนเรื่องลด cooldown ตอนระเบิดนั้นในซีซั่นหกไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่าเรามีตัวช่วยลด cooldown และก็มีตัวที่ช่วยเพิ่มจำนวนของ Conjuration อยู่แล้ว แหวน Unique Ring of Starless Skies ทุกครั้งที่เราใช้สกิลที่ต้องใช้ mana จะลดการใช้ mana ลงครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์และช่วยเพิ่ม damage ของเราขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สะสมได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนตีบวกเน้น Critical Strike Chance นะครับ โอกาสโจมตีติด Critical สำคัญมากๆสำหรับ build นี้ แหวนอีกวงใช้ Aspect of Frozen Orbit เมื่อเรายิง Frozen Orb ออกไปจะเกิดการระเบิดเพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้ง ตอน Temper เอาให้ได้ Lightning Spear Cooldown Reduction อีกอันหนึ่งเอาให้ได้ Critical Strike Damage นะครับ ในส่วนของ Runeword คู่แรกเราจะใช้ยุ้ยกับโอม ยุ้ยบอกว่าเมื่อเราใช้สกิลประเภทที่มี cooldown หนึ่งครั้ง จะได้ Offering ห้าสิบ แต้ม และเมื่อเราสะสมครบ ห้าร้อย แต้ม โอมก็จะทำงานใช้สกิล War Cry ของ Barbarian เพิ่มความเร็วในการเดินให้เราและเพิ่ม damage ด้วย Runeword คู่ที่ สอง แนะนำว่าใส่ที่อาวุธนะครับ เพื่อให้ที่ชุดเกราะของเรายังมีพื้นที่ให้ใส่ gem เพิ่มค่า Intelligence ได้ โดย Runeword คู่ที่ สอง นี้เราจะใช้แต้มกับโยมครับ แต้มบอกว่าทุกครั้งที่เราใช้ Core Skill ที่ไม่ใช่ประเภท Channeling จะได้ Offering ยี่สิบห้า แต้ม และเมื่อสะสมได้ครบ ห้าร้อย แต้มก็คือใช้ ยี่สิบ ครั้ง โยมจะทำงานใช้สกิล Ultimate ของ Druid Petrify ทำให้ศัตรูติด stun ทั้งจอ และจะโดน damage Critical จากเราแรงขึ้น ในส่วนของสกิลจะอธิบายเร็วๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น PTR ไม่แน่ใจว่าของจริงจะเป็นแบบนี้ไหม ส่วน Basic Skill อัพอะไรก็ได้เพราะว่าบิวนี้ไม่ได้ใช้ครับ ในส่วนของ Core Skill ก็ไม่ได้อัพตัวสกิลอะไรเลย จะอัพแค่ Passive Devastation หนึ่ง แต้ม แล้วก็ Potent Warding เมื่อเราใช้สกิลเราจะได้ค่าต้านทานธาตุนั้นๆเพิ่มขึ้น เป็นเวลา เก้า วินาที ในส่วน Defensive จะใช้ Teleport อัปเกรดอันนี้เมื่อ Teleport แล้วเราจะได้ Damage Reduction สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาที และก็ Ice Armor อัปเกรดขั้นที่สอง ในระหว่างที่เรามี Ice Armor เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Chill หรือว่า Frozen ได้แรงขึ้น และก็ Passive อัพ Glass Cannon เต็ม สาม ได้จากสร้อยอีก หก เลเวล เราจะโจมตีแรงขึ้นแต่ก็โดน damage แรงขึ้นเช่นกัน ไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของผลลัพธ์ด้านลบ เพราะว่าเราโดนทีเดียวยังไงก็ตายอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ Energy Focus เราจะได้ barrier ทุก หก วินาที Dampen Layer เราจะได้ Damage Reduction ในระหว่างที่เรามี barrier ในส่วน Conjuration Ice Blade ก็เช่นเคยครับ อัพอันนี้ เมื่อ Ice Blade โจมตีจะลด cooldown ของทุกสกิลลงด้วย และก็ Lightning Spear อัพแค่หนึ่งเลเวล อัพมาอัปเกรดขั้นที่สอง เมื่อ Lightning Spear โจมตีเป็น Critical ศัตรูจะติด stun และก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Familiar อันนี้เป็นสกิลใหม่ครับ เมื่อเราใช้สกิลธาตุใดๆ แล้วเรากดใช้ Familiar มันจะออกมาเป็นธาตุเดียวกัน สะสมชาร์จได้ใช้ได้สองครั้ง อัปเกรดขั้นที่หนึ่ง Familiar จะมีผลถ้าออกมาเป็นธาตุไฟจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Burning ถ้าออกมาเป็นธาตุน้ำแข็ง จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Chill ถ้าออกมาเป็นธาตุสายฟ้าก็จะทำให้ติด stun อัปเกรดขั้นที่สอง เมื่อเรามี Familiar ธาตุใดๆ เราก็จะโจมตีธาตุนั้นได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วน Passive Ally the Elements เราจะได้ Damage Reduction ทุกวินาทีสำหรับรับการโจมตีของ Elite สะสมได้สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ Protection ทุกครั้งที่เราใช้สกิลประเภทที่มี cooldown เราจะได้ barrier และก็ตัวหลักของเรา Conjuration Mastery อันนี้อัพเต็ม สาม และได้มาจากสร้อยอีก เก้า เลเวล เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดินเร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ การฟื้น mana เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้คูณตามจำนวน Conjuration ที่เรามีในตอนนั้น ซึ่งเราสามารถปั๊มขึ้นไปได้จนถึง สามสิบ Conjuration ผลลัพธ์ที่เห็นตรงนี้ก็คือคูณ สามสิบ เข้าไปเลยครับ อันนี้ ในซีซั่นห้าไม่จำกัดจำนวน แต่ว่าในซีซั่นหกเนี่ยเขาจำกัดสูงสุดมี Conjuration ได้แค่ สามสิบ ตัว และก็อันนี้ Mana Shield ทุกครั้งที่เราใช้ Mana ครบ หนึ่งร้อย แต้ม เราจะได้ Damage Reduction สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที และก็ตัวนี้ Precision Magic เพิ่มค่า Lucky Hit Chance ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ Icy Well Barrier ของเราจะอยู่นานขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Snap Freeze สกิลประเภท Frost จะมีโอกาส Lucky Hit ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Freeze ถูกแช่แข็งทันที อันนี้อัปเกรดแค่หนึ่งเป็นทางผ่านมาเอา Devouring Blaze เราจะโจมตี Critical ใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะ Burning ได้แรงขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูตัวนั้นติด Crowd Control ด้วยโบนัสตัวนี้จะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Permafrost อัพแค่หนึ่งเป็นทางผ่านมาเอา Hoarfrost เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Chill ได้แรงขึ้น และถ้าศัตรูตัวนั้นติด Frozen โบนัสตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้า Ultimate ของเรา Unstable Current อัพแค่หนึ่ง ในขณะที่เราใช้ Unstable Current เมื่อเราใช้สกิลประเภทสายฟ้าจะสุ่มออกสกิลอื่นๆในประเภทสายฟ้าด้วยเช่นกัน อัปเกรดขั้นที่หนึ่ง ในระหว่างที่ Unstable Current ทำงาน การโจมตีของเราจะเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอันนี้ Coursing Current อัพแค่หนึ่งเป็นทางผ่านมาเอาอันนี้ Electrocution หากศัตรูถูกโจมตีเป็น Critical ด้วยสกิลประเภทสายฟ้า มันจะโจมตีเราเบาลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที และ Key Passive ตัวใหม่ Enlightenment ปัญญากระจ่าง ทุกครั้งที่เราใช้สกิล เราจะได้ stack ของ Enlightenment หนึ่ง แต้ม และถ้าการใช้สกิลของเราเป็นประเภทธาตุและไม่ใช่ธาตุเดิมของสกิลที่เราใช้ก่อนหน้านี้ เราจะได้ สิบห้า stack เมื่อสะสมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย stack เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การฟื้น mana เพิ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทุกวินาทีเราจะเสีย สิบ stack แปลง่ายๆก็คือเมื่อสะสมครบ ร้อย stack เราจะได้โบนัสตัวนี้เป็นเวลา สิบ วินาที จากนั้นก็เริ่มต้นสะสมใหม่ ซึ่ง ร้อย stack ฟังดูเหมือนจะนาน แต่ในความเป็นจริงด้วยถุงมือ Side Bindings ตอนที่ Familiar ออกมา มันจะออกมาเป็น สาม ธาตุ ยังไงก็ตรงข้ามกับธาตุก่อนหน้านี้ของสกิลที่เราใช้อยู่แล้ว แปลง่ายๆว่าถ้าตัว Familiar สุ่มออกมาเราจะได้ทันที สามสิบ stack ทำให้การสะสม ร้อย stack เนี่ยใช้เวลาจริงๆแค่ สาม วินาทีเท่านั้น เดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะครับ
I'm not ready.
เกือบลืมพูดเรื่อง Enchantment อีกแล้วครับ ทำคลิปมา หก ซีซั่นก็ลืมทุกซีซั่น อันแรกที่ใช้คือ Ice Blade เมื่อเราใช้สกิลที่มี cooldown สะสมได้จนครบ สี่สิบ วินาที จะสร้าง Ice Blade ได้ หนึ่ง ตัว อีกอันเป็นของใหม่ Familiar Enchantment ทุกครั้งที่เราใช้สกิล Conjuration ที่ไม่ใช่ Familiar จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง Familiar ขึ้นมาเป็นธาตุเดียวกับสกิลทั้งนั้น แปลง่ายๆ ก็คือถ้าใช้ทั้ง Ice Blade ทั้ง Hydra ทั้ง Lightning Spear มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกมาเป็น Familiar และมันจะไป combo กับถุงมือ Scythe Binding Familiar จะออกมาทีเดียว สาม ตัว ทำให้การปั๊มจำนวน Conjuration ใน build นี้ทำได้ง่ายมากๆครับ ในส่วน Paragon ในซีซั่น หก เราจะใช้ได้แค่ ห้า กระดานเท่านั้น ไปเร็วๆเลยนะครับ กระดานแรก Glyph ที่ใช้คือ Control เพิ่ม damage ใส่ศัตรูที่กำลังติด Crowd Control กระดานที่ สอง เป็นของ Elemental Summoner Skill Conjuration ที่ใช้ mana ก็จะลดการใช้ mana อันที่มี cooldown ก็จะลด cooldown ตัว Glyph ที่ใช้คือ Enchanter กระดานที่ สาม เป็นของ Frigid Fate โบนัส damage ใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable จะแรงขึ้นตามค่าโบนัส Damage with Cold เพิ่มได้สูงสุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Glyph ที่ใช้เป็น Glyph ใหม่ Eliminator การโจมตีใส่ Elite จะแรงขึ้น และเพิ่มโบนัสให้ Normal Node ทั้งหมดในพื้นที่ กระดานที่ สี่ เป็นของ Burning Instinct แต่ว่าเราไม่ได้อัพเม็ดนี้เนื่องจากมันอยู่ไกลซะเหลือเกิน Glyph ที่ใช้คือ Destruction เพิ่มความแรงของ Critical กระดานที่ ห้า เป็นกระดานใหม่ Fundamental Release ทุกครั้งที่เราทำให้ศัตรูติดสถานะ Vulnerable Burning หรือว่าการโจมตีเป็น Critical พวกมันจะโดน damage จากเราแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Glyph ที่ใช้คือ Elementalist เพิ่มโบนัสที่เกี่ยวข้องกับ Non-Physical Damage ในพื้นที่และ Damage Reduction การโจมตีด้วยสกิลประเภทไฟ น้ำแข็ง และสายฟ้าจะทำ damage ใส่ศัตรูแรงขึ้น stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้สูงสุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตีที่ไม่ใช่กายภาพจะแรงขึ้น ยี่สิบจุด แปดเปอร์เซ็นต์ Lightning Spear ในซีซั่น หก ก็ยังคง โอ พี อยู่เช่นเคย แถมยังได้ทั้งสกิลใหม่ Familiar ได้ไอเทม unique ใหม่ key passive ใหม่ และพารากอนกระดานใหม่ทุกอย่างช่วยเสริมความแรงให้ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ การเล่นคอนเทนต์ Endgame ใน Torment สี่ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ตอนนี้ผมลุย The Pit ไปจนถึงชั้นที่ เก้าสิบแปด แล้วครับ อีกแค่ สอง ชั้นก็จะครบ หนึ่งร้อย แล้ว เป็น build ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งการโจมตีเดี่ยว โจมตีหมู่ การป้องกัน โอกาสโจมตี critical แทบจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังฟื้น mana ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา aspect หรือว่าอุปกรณ์ unique อะไรเลย เป็น build ที่สมบูรณ์แบบจนไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไปได้เลยครับ ผมจะพยายามหาคำตอบมาให้ สุดท้ายนี้ผมมี gameplay ใน The Pit ชั้นที่ เก้าสิบแปด มาให้เพื่อนๆดูครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need time.